โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ นามพระราชทาน สืบสานงานพระราชดำริ วิถีพุทธ สุดยอดภูมิทัศน์ พัฒนาชุมชน ต้นแบบโรงเรียนในฝัน การศึกษาเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ การฝึก การอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรม การสร้างองค์ความรู้อันเกิดจากการจัดสภาพแวดล้อม สังคม ให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ที่มีส่วนในบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการดูแลช่วยเหลือ อบรม สั่งสอน ฝึกฝน และจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เหมาะสม เพื่อให้นักเรียนได้เจริญเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ที่สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขสถานการณ์ของหมู่บ้านชายแดน ในเส้นทางสายละหานทรายตาพระยา ตามโครงการการจัดตั้งโรงเรียนในท้องถิ่นทุรกันดาร เพื่อให้สอดคล้องตามโครงการพระราชดำริ ในการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในเขตพื้นที่นี้ เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นผู้พระราชทานนาม เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ว่า โรงเรียนร่มเกล้า
ครับกราบเรียนท่านประธานคณะกรรมการกำกับติดตามประเมินผลการนิเทศการศึกษาคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านในวันนี้โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ความยินดีและก็ดีใจนะครับที่ทางคณะกรรมการได้เข้ามาให้คำแนะนำเข้ามาดูแลพวกเราในส่วนที่อาจจะขาดตกบกพร่องในส่วนที่ทางโรงเรียนยังไม่ดำเนินการหรือทางดำเนินการไปแล้วแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริเรื่องนโยบายของโรงเรียนนะครับเราก็ล้อนโยบายของสพฐมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับอันนี้เราเป็นห่วงเป็นใยมากนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับส่วนความปลอดภัยทางด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะครับเราก็ได้บูรณะซ่อมแซมนะครับก็จะเป็นเรื่องของที่สองก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมจนโรงเรียนของเราได้รับรางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่นในระดับเขตพื้นที่ ด้านคุณภาพผู้เรียนนะครับโรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถเฉพาะด้านครับเราได้ให้ความสำคัญเต็มที่กับสำหรับเรื่องพวกนี้นะครับอย่างเช่นด้านกีฬานะครับซึ่งเป็นด้านที่โรงเรียนร่มเกล้าเนี่ยมีชื่อเสียงมาตลอดนะครับ เราได้เป็นตัวแทนของจังหวัดบุรีรัมย์ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดนะครับเพื่อไปคัดตัวแทนภาคสามระดับภาคที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับและกีฬาเซปักตะกร้อแล้วก็มีนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถนะครับไปแข่งขันในระดับจังหวัดแล้วก็ได้เป็นตัวแทนนะครับส่วนด้านประสิทธิภาพของการดำเนินงานนะครับผมให้โอกาสแล้วก็ให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือบุคลากรนะครับได้แสดงความสามารถของตัวเองนะครับผมพยายามที่จะพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับในโอกาสนี้นะครับขอต้อนรับคณะกตปน.อีกครั้งหนึ่งด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ
การดำเนินการจัดการเรียนรู้และพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์แบ่งออกเป็นสี่มาตรฐานคือ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านวิชาการ มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ดำเนินการนโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้ดำเนินการตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการสอนแบบออนไซต์ เปิดเรียนแบบปกติ และการสอนแบบออนไลน์และ on hand การใช้สื่อและนวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การจัดการเรียนรู้ มีทั้งสื่อที่เป็นวิดีโอ การสอนแบบแสดงบทบาทสมมุติ และการลงมือปฏิบัติจริง มีการขับเคลื่อนกระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนาระบบการวัดการประเมินผล ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้แก่ผู้เรียน มีการดำเนินการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาความสามารถด้านการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมระบบการแนะแนวและการจัดการเรียนรวมที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนักเรียนในปัจจุบัน และการแนะแนวสัญจรรับนักเรียนใหม่ ส่งผลให้โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นสถานศึกษาพอเพียง เป็นโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมประเมินมาตรฐานศีลธรรม วันรวมพลังเด็กดี วี Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ เจ็ด โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก อีกทั้งยังได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขัน To be Number One ระดับประเทศ เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรมประจำจังหวัด เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนสอบธรรมศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสถานศึกษาที่มีหลักสูตรที่หลากหลาย ส่งเสริมสมรรถนะและทักษะทางการประกอบอาชีพ และเสริมสร้างความเป็นผู้นำและการพัฒนามนุษย์ Human Development ที่สมบูรณ์ตามแนวทางการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ หลักสูตรทวิศึกษา หลักสูตรกีฬา และการอบรมหลักสูตรระยะสั้น เพื่อเป็นทางเลือกตามความถนัดและความสนใจแก่ผู้เรียน ทำให้นักเรียนมีความสุข เตรียมพร้อมในการประกอบอาชีพที่สุจริต และเป็นพลเมืองโลกที่ดี โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมและสนับสนุนงานทางด้านวิชาการ การแนะแนวการศึกษาต่อ ทำให้นักเรียนได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนดังต่อไปนี้ หนึ่ง บันทึกข้อตกลงร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสถาบันพระบรมราชชนนก กับโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ นักเรียนได้รับทุนเพื่อศึกษาวิชาพยาบาลวิชาชีพ จำนวน สี่ คน และทุนสาธารณสุขจำนวน หนึ่ง คน รวม ห้า คน สอง ทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบสอง จากในหลวงรัชกาลที่ สิบ สาม ทุนมูลนิธิเปรมจำนวน สิบ ทุน สี่ นักเรียนได้รับโล่จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ห้า ทุนโตโยต้าจำนวน หนึ่ง ทุน ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท หก ทุนกู้ยืมกยศ เจ็ด ทุนทวีกิจจำนวน สิบ ทุนในทุกๆปี มาตรฐานที่สอง ด้านงบประมาณ มีการบริหารทางการเงินให้เป็นไปตามแผนการจ่ายเงิน การบริหารการเงินและการบัญชีทำอย่างเป็นระบบและตรวจสอบได้ การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์การจัดซื้อจัดจ้าง หนังสือเรียนเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ การจัดทำบัญชีวัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทันเหตุการณ์ตลอดเวลา จากการบริหารงานด้านงบประมาณและแผน ส่งผลให้การบริหารจัดการของสถานศึกษาเป็นไปด้วยความถูกต้องตามเป้าหมายหลักของการพัฒนาโรงเรียน กลยุทธ์ วิสัยทัศน์ ตัวชี้วัด และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ให้ได้รับการพัฒนาในทุกๆด้าน และเกิดประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานของสถานศึกษา มาตรฐานที่ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล การบริหารงานด้านบุคลากรโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นความถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม มีการจัดทำโครงการพัฒนาองค์กรและบุคลากร โดยการไปศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและทัศนคติเชิงบวก การเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในการปฏิบัติงาน เก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศบุคลากรเป็นรายบุคคล ทั้งการเลื่อนวิทยาฐานะ การได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และรางวัลต่างๆ จากการบริหารงานบุคคล ทำให้การบริหารงานสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ ยึดมั่นในระเบียบวินัย จรรยาบรรณ มาตรฐานวิชาชีพ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีคุณภาพ ให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีภาวะผู้นำ มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก สอดคล้องกับอัตลักษณ์ ให้เป็นผู้มีความพร้อมในการเป็นพลเมืองที่ดีของโลก มาตรฐานที่ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป พื้นที่ปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน มีภูมิทัศน์ที่งดงาม และบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ น่าเรียน มีระบบจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ในช่วงภาวะวิกฤตการณ์แพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ได้เตรียมสถานที่และปฏิบัติตามมาตรการของสบค อย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐาน มีการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีมาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายใน สำหรับหน่วยงานของรัฐที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง มีการส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการคุ้มครองนักเรียน โดยดำเนินการเยี่ยมบ้านและคัดกรองตามระบบ Care for All ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองตลอดเวลา รายงานทั้งการเรียนและพฤติกรรม จากการบริหารงานด้านบริหารทั่วไป ส่งผลให้การจัดการศึกษา เกิดการพัฒนาและเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง จากข้อสรุปผลการพัฒนาที่ผ่านมา นักเรียนได้รับการประเมินเป็นผู้มีจิตอาสาผ่าน หนึ่งร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์ กิจกรรมในโครงการพระราชดำริ ภารกิจหลักที่จำเป็นของโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้สามารถพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน ให้เป็นไปตามวัยและศักยภาพ โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการพระราชดำริ และสนองพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในการศึกษามุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ได้จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ถวายพระพร หวานวันแม่เกี่ยววันพ่อ วิ่งตามรอยพระบาทยาตรา โครงการจิตอาสา ยุวประมง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลและความภูมิใจ และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษา Best Practice ของโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ในชื่อว่า ร่มเกล้าบุรีรัมย์โมเดล ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และนำมาต่อยอดเพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานสามารถที่จะเข้าถึงและนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหา โดยเป็นการเริ่มต้นจากการจัดการความรู้ที่องค์กรได้จัดไว้ให้แล้วในปีการศึกษาต่อๆมาจนถึงปีปัจจุบัน ได้เพิ่มเติมกิจกรรมจิตอาสาและโครงการพระราชดำริ และการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โดยใช้การสอนแบบโครงงานและการบริการสังคมเป็นฐาน Project and Service Based Learning เรื่อง Attraction of โนนดินแดง มนต์เสน่ห์แห่งโนนดินแดง เข้าไปตามบริบทของงาน แต่ยังคงยึดหลักร่มเกล้าบุรีรัมย์โมเดล มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งกลายเป็นวงจรในการพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และนำมาซึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียน โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ตามโครงการสวนสวยโรงเรียนงาม ระดับดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลครูนิเทศและโรงเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูดีเด่น จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ในฐานะที่สนับสนุนนักเรียนเข้าศึกษาต่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จนได้เป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสถาบันพระบรมราชชนกกับโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ นักเรียนได้รับทุนเพื่อศึกษาวิชาพยาบาลวิชาชีพจำนวน สี่ คน และทุนสาธารณสุขจำนวน หนึ่ง คน รวม ห้า คน ทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบสอง จากในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทุนมูลนิธิเปรมจำนวน สิบ ทุน ทุนโตโยต้าจำนวน หนึ่ง ทุน ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท ทุนพี่ทหารสานฝัน ความภาคภูมิใจและการพัฒนาตนเองของผู้บริหาร ได้รับประกาศนียบัตรจากโรงเรียนรักษาดินแดน สำเร็จหลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด ระยะเวลาศึกษา หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ในฐานะเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย